สวัสดีครับอาจารย์จอร์จที่ปรึกษาโลจิสติกส์นะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันในคลิป 3 วิธีสร้างจุดเด่นให้ธุรกิจมาดูการสร้างอันดับแรกคือสร้าง branding คุณจะต้องสร้าง branding ไม่ว่าจะเป็น branding ตัวเอง branding องค์กรเบื้องต้นถ้าเป็น SME เนี่ยให้สร้าง branding ของตัวเองก่อนเพราะมันไม่ต้องลงทุนสูงเหมือนกับการสร้าง branding ขององค์กรเพราะทุกวันนี้คนจะสนใจระหว่างคนกับคนมากกว่าคนกับองค์กรอันนี้คือตัวที่1ที่สำคัญคือเวลาคนตัดสินใจซื้อสินค้าคนจะตัดสินใจซื้อจาก branding ที่เขารู้จักผมยกตัวอย่างเวลาเราจะซื้อรองเท้าวิ่งเราจะซื้อรองเท้าของ Nike เป็นต้นสร้างที่2คือสร้างช่องทางคุณจะต้องมีช่องทางในการที่จะสื่อ branding ของคุณออกไปให้กับคนได้รู้จักมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ปัจจุบันนี้ช่องทางที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับก็คือช่องทางของออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line YouTube หรือTikTok Twitter อะไรต่างๆพวกนี้เป็นช่องทางที่ดีแล้วบางช่องทางเนี่ยมันก็ใช้งบในการโฆษณาหรือบางครั้งอาจจะต้องไม่ได้โฆษณาด้วยซ้ำไปสร้างที่3คือสร้างความแตกต่างสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยจะต้องแตกต่างจากคู่แข่งในธุรกิจประเภทเดียวกันแบบกาสีขาวเวลาเราเห็นฝูงกาใช่ไหมครับมันเป็นสีดำนะมีกาตัวหนึ่งสีขาวเนี่ยเรามองไปปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นกาตัวนั้นก่อนเสมออันเนี้ยเวลาเราสร้างความแตกต่างให้กับตัวสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยเราต้องสร้างให้เป็นอย่างนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านถ้าใครสนใจหลักสูตรทางด้านโลจิสติกส์ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการบริหารคลังสินค้าหลักสูตรการบริหารสต็อกสินค้าหลักสูตรการบริหารงานขนส่งหรือหลักสูตรการบริหารองค์กรก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง Inbox Page ที่ปรึกษาโลจิสติกส์หรือ Line ID SURASAK-JOS.